สวัสดีท่านผู้ปกครองและเด็กๆทุกคนค่ะ วันนี้วันแรกของสัปดาห์ เด็กๆทราบไหมคะวันนี้วันจันทร์ วันจันทร์เนี่ยมีสีประจำวันเด็กๆรู้ไหมคะว่าสีอะไรเอ่ย สีเหลืองนั่นเองค่ะ เก่งมากเลยค่ะ สัปดาห์นี้นะคะครูแก้มจะพาเด็กๆไปเรียนรู้ในหน่วย ผักและผลไม้นั่นเองค่ะ เด็กๆทราบไหมคะว่าผักและผลไม้เป็นอย่างไร ทราบไหมเอ่ย เด็กๆรู้จักใช่ไหมคะ เป็นบางชนิดใช่ไหมคะ วันนี้ครูแก้มจะมาสอนเด็กๆในเรื่องชนิดของผักนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้ด้วยกันเลยค่ะ ผักเป็นผลผลิตทางพืชสวน ซึ่งส่วนใหญ่เป็นพืชล้มลุก มีเพียงบางชนิดที่เป็นพืชยืนต้น เรานำมาบริโภคเป็นอาหารนั้นจะเป็นส่วนของลำต้น ใบ ดอกอ่อน ผลแก่ หน่อ นั่นเองค่ะเด็กๆ ชนิดของผัก บวบ ถั่วฝักยาว ผักกาดขาว แตงกวา คะน้า กวางตุ้ง ผักบุ้ง โหระพา มะเขือเทศ ฟักทอง กะหล่ำปลี ต่อไปเป็นกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะนะคะ และต่อด้วยกิจกรรมสร้างสรรค์ใบงานนะคะ วันนี้ครูเล็กจะพาไปทำอะไรเด็กๆติดตามครูเล็กให้ดีๆนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกิจกรรมด้วยกันเลยค่ะ
กินผักกันเถอะเรา บวบถั่วฝักยาวผักกาดขาวแตงกวาคะน้ากวางตุ้งผักบุ้งโหระพามะเขือเทศสีดาฟักทองกะหล่ำปลี กินผักกันเถอะเรา บวบถั่วฝักยาวผักกาดขาวแตงกวาคะน้ากวางตุ้งผักบุ้งโหระพามะเขือเทศสีดาฟักทองกะหล่ำปลี
สอง
สวัสดีค่ะเด็กๆค่ะ เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะกับคุณครูเล็กค่ะค่ะวันนี้คุณครูเล็กจะพาเด็กๆนะคะมาทำกิจกรรมสร้างสรรค์ โดยการเราจะมาปั้น ดินน้ำมันกันค่ะ เอ๊ะแต่สัปดาห์นี้เด็กๆรู้ไหมคะ ว่าเราเรียน หน่วยอะไรคะ อ่าสัปดาห์นี้นะคะเราจะเรียนหน่วย ผักและผลไม้ค่ะ นั้นวันนี้นะคะ ครูเล็กจะพาเด็กๆมาปั้น ผักกันดีกว่าค่ะเด็กๆอยากปั้นไหมคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเรามาปั้นผักกันเลยค่ะ ค่ะ อันแรกเลยนะคะ เราจะมาเตรียมดินน้ำมันกันค่ะเห็นไหมคะดินน้ำมันวันนี้ครูเล็กจะเตรียมดินน้ำมัน นะคะสีส้ม นะคะครูเล็กจะปั้นผักแครอทค่ะ นะคะแล้วก็ ดินน้ำมันสีเหลืองวันนี้ครูเล็กจะปั้น ฟักทองค่ะค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มปั้นกันเลยนะคะเด็กๆ ค่ะเด็กๆเห็นไหมคะครูเล็กปั้นอะไรคะเด็กๆผักแครอทค่ะเห็นไหมคะ นี่เห็นไหมคะผักแครอทสีอะไรคะเด็กๆสีส้มเก่งมากเลยค่ะอ่าต่อไปนะคะ อันนี้คืออะไรคะเด็กๆฟักทองผักฟักทองเอ๊ะฟักทองนี้ลูกสีอะไรคะที่เล็กครูเล็กปั้นสีอะไรคะ สีเหลืองค่ะเห็นไหมคะฟักทองก็จะลูกออกกลมๆหน่อยใช่ไหมคะค่ะแล้วเด็กๆล่ะปั้นได้ยังคะอ่าถ้าเด็กๆปั้นได้แล้วเสร็จแล้วอย่าลืมถ่ายมาให้คุณครูดูด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่ค่ะเด็กๆบ๊ายบาย
จบกันไปแล้วนะคะเด็กๆ เด็กๆได้เรียนรู้ชนิดของผักแล้วใช่ไหมคะ ในวันพรุ่งนี้คุณครูแก้มจะมาสอนเด็กๆในเรื่องอะไรนะคะ เด็กๆติดตามคุณครูแก้มให้ดีๆนะคะ สำหรับวันนี้ครูแก้มขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ